영화 속에서 나 책 속에서 나 드라마 속에서 사랑을 느껴. 사랑을 배워 매일처럼 자꾸
คะสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ก็พบกับช่อง Winner Kit Kat นะคะ วันนี้นะคะจะพามาเล่นหอคอยซูชินั่นเองนะคะ อยู่ในเกม Roblox นะคะและ map ที่ทุกคนเอ้ยและ map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อ map ว่าซูชิอะไรสักอย่างนั้นนะคะ คนที่มาเล่นด้วยก็มี พี่บุ๊กมีนิชานะคะและใครที่อยากเล่นด้วยแบบนี้ก็อย่าลืมไปเข้ากลุ่มกันตรงหน้าโปรไฟล์ IG นะคะตรงหน้าโปรไฟล์ IG จะมีลิงก์อยู่ค่ะจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะแล้วก็ฝาก TikTok ด้วยนะคะ Winner Kit Kat นะคะ แล้วก็ฝากชื่อใน Roblox ด้วยนะคะงั้นเดี๋ยววันนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ ไป ดูการเล่น หอคอยซูชิกันเลยไป เริ่มไปเลย หอคอยนี้ก็เคยเล่นอยู่ก็แอบหัวร้อนนิดนึงนะคะถ้าไม่ได้ยินเสียงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าเสียงไมค์มันแบบว่านี่มากเลยนะฮะ แค่นี้ต้องชำระ Oh my god เสียวตกมาก แล้วไม่คนอื่นไปก่อนเนี่ย โอ๊ยทำไมฉันไม่นำ อ้าวมีคนตกนะคะพี่บุ๊กตกไปแล้วนะฮะ ไปกันอุ้ยตายแล้ว ตึก อ่ะ โอ๊ย มันตกอะทุกคน มันตกอะโอ้ยแบบหนึ่งนะ เริ่มใหม่เลยเหรอ ต้องเริ่มใหม่เลยใช่ไหมเนี่ยอ้าว ใครตกอยู่ตรงนั้นน่ะก็ไม่ขึ้นมาเลยนะฮะ เอา นิชาน่าจะตกนะฮะ ชากิงกะจือ ได้ ชากิงกะ จือ มา หอคอยนี้ ฮะก็ไม่ยาวมากนะทุกคนก็ไปได้ตามสบายเลยโอ้เกือบตก เราจำได้ปะเนี่ย โอเคนิชาบอกว่าไปก่อนโอเคบ๊ายบาย ฉันกลัวมันจะมีเลเซอร์ แล้วคือพี่บุ๊กพิมพ์อะไร AFK อ่ะ พี่บุ๊กอ่ะ พี่บุ๊ก AFK อ่ะ โอ้ย พี่บุ๊ก AFK ไม่ได้นะ AFK เตะออกจากเซิร์ฟเลย ตกอยู่แต่ตรงแถวๆนี้นี่แหละ เออ นั่นวายตายเลย AFK AFK ก็เลย AFK AFK ปะเนี่ย พิมพ์ว่าอะไรคะ อ่านไม่ออก โอ้ย เฮ้ยอ๋อ ลืมดูเลเซอร์อีกแล้วอ้าวพี่บุ๊กบอกว่าไม่เล่นแล้ว เออ ไม่เล่นก็ไม่ต้องเล่นอ้าวแล้วจะเดินไปทำไม โอ้ยมันตกอีกแล้วอ่ะ ไง จะ ปิดคลิปเถอะเออ <laughs> หยอกหยอกหยอกเล่นฮะ หยอกเล่นฮะ โอ้ยอะไรวะเนี่ย ชีวิต นั่น ปิดคลิปเลยนะ ถ้าตกอีกรอบคือจะปิดคลิปเลยนะ คลิปนี้ก็จะนะโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยนั่นนั่น เอ้าเหลือฉันคนเดียวแล้วไม่จะไม่มีใครมาปิดคลิปเป็นเพื่อนฉันเลยเหรอเฮ้ยโกรธนะเนี่ย นั่นไง มาปิดคลิปเลย มา ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe นะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ Winner ด้วยนะ ฝาก IG ด้วยนะคะ ฝาก IG และ TikTok Winner Kit Kat นะคะ เพื่อจะได้ไปเข้ากลุ่มตรงหน้าโปรไฟล์ IG นั่นเองนะคะ งั้นสำหรับวันนี้สวัสดีงับ บ๊ายบาย บาย